อันดับนักชกไทยในเดือนพฤษภาคมปี 2564 ของ WBO เจ้าแหลมศรีสะเกษยังคงเหนียวแน่นรั้งเบอร์หนึ่งต่อ องค์กรมวยโลกหรือ WBO ประกาศอันดับโลกประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2564 ออกมาแล้ว ซึ่งมีนักชกไทยติดอยู่ในอันดับดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ รุ่นมินิฟลายเวทวันเฮง CPF ยังคงติดอันดับที่ 3 โดยอันดับของวันเฮงนั้นยังคงที่ รุ่นจูเนียร์ฟลายเวทเพชรโกศลกรีนสดะยังคงติดอันดับที่ 6 โดยที่เพชรโกศลอันดับยังคงที่ รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ยังติดอันดับที่ 1 โดยที่เจ้าแหลมศรีสะเกษนั้นยังคงอันดับคงที่เหมือนกัน จะเห็นได้ว่าชื่อของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ยังคงอยู่ในอันดับที่ 1 ของรุ่น 115 ปอนด์ของ WBO นี้อย่างเหนียวแน่น แม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่า เขาจะได้ชิงแชมป์โลกที่ว่างของ WBC ในรุ่น 115 ปอนด์กับคาร์ลอส เควลาสคู่ปรับเก่าอย่างแน่นอนแล้วก็ตาม รอแค่ประกาศวันเวลาและสถานที่เท่านั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทางองค์กรมวยโลก WBO นั้นคิดอะไรอยู่นั่นเอง